ครับ อันนี้ก็ปิดสนิทอยู่นะครับ นี่ครับ มันจะมีรอยนิดนึงครับ อ่า อันนี้ไม่โดน อ่าเดี๋ยวจะทำให้มันหลุดหลุดนะครับ ก็คือมันจะปิดไม่สนิท ก็คือตัวแกนมันจะมันจะหลุดออกมาเนี่ยครับ ก็คือเวลาเรางัด เนี่ยครับ มันมันก็จะปิดยากเลยคราวนี้ อ่า มันก็จะพอแกนตัวนี้มันตัวตัวล็อกเนี่ยมันจะหาย มันจะเด้งไปอีกฝั่งหนึ่ง วิธีแก้นะครับ ก็ถอดเคสออกมาครับ แล้วก็เอานิ้วข้างในเนี่ยดันเข้าไป ดัน อ่า ดันมีเสียงปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ยครับ มันจะมีตัวล็อก ตัวล็อกแกน มันก็จะเข้าที่ของมัน อ่า ครับ เดี๋ยวใส่ดู อ่ะ นี่ครับ ก็ลองดูครับ ล็อกแกนจะมีช่วงล็อกตัวนี้ครับ เราแค่ดัน เอานิ้วดันเข้าไป แต่ถ้าเราแบบจะกางแผ่นอย่างเงี้ย แล้วเราเผลอไปหักตัวนี้ ตัวแกน ตัวที่ล็อกครับ มันก็จะหลุดออกมา คราวนี้จะปิดยากทันที ก็เอาแกะขึ้น แกะเคสออกมา แล้วก็เอานิ้วดันเข้าไป